หลังจากขายกล้วยนะครับ ก็มีกล้วยนักหนาปาป้านนะ ผมก็จะลองเปลี่ยนมาขายมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ไปฮับมานะครับ สู้ขนาดนะครับชีวิตนะครับ บ่เคยยอมแพ้อย่างง่ายๆ นะครับ เพราะกึ๊ดว่าตั๋วผมคนเดียวเนี่ยคงมีปัญหา แต่กึ๊ดว่าเพื่อคนข้างหลังเนี่ย ผมถึงยอมแพ้บ่ได้นะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ผมลองชิมมาแล้ว รสชาติหวานดีนะครับ วันนี้ครับมาขายตวยนะครับเนาะ คิดว่าจะลองไปขายที่ตลาดดูนะครับ FC ท่านไหนที่ก่ำลังว่างก๋านว่างงานนะครับ ตี้กึ๊ดท้อแท้อยู่นะครับ ผมก็อยากหื้อดูตั๋วอย่างอย่างผมไว้นะครับ ผมเกิดมา ผมยอมเป๋นทุกอย่างของครอบครัว แต่ผมจะบ่ยอมเป๋นคนตี้ท้อแท้หรืออ่อนแอเด็ดขาด ถ้าใผกึ๊ดว่าผมอู้และโดนใจ๋ ผมก็ขอหื้อทุกคนนะครับ มีก๋ำลังใจ๋ในก๋านต่อสู้ชีวิตนะครับ อย่ายอมแพ้กับชีวิตนะครับ นะ เป๋นก๋ำลังใจ๋ซึ่งกั๋นและกั๋น ประสิทธิ์ คนเมือง ขอบคุณครับ